สวัสดีครับพวกผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Isuzu d-max เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสี่ เครื่อง Direct Turbo นะฮะปีเอ่อเครื่อง สองพันห้า นะครับปี สองพันสี่ เนาะ อันนี้เป็นสีเทาเนาะสีสันสวยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นรุ่นที่มันหายากแล้วนะครับ หมายถึงว่ามันหายากแล้วในท้องตลาด Direct Turbo นะครับ Isuzu d-max นี่นะครับเครื่อง Dragon Eye พูดง่ายๆคือเครื่อง Dragon Eye เอางี้ดีกว่าภาษาบ้านๆเรานะครับ สีสันสวยนะครับ ผมทำสีมาใหม่ทั้งคัน นี่นะครับ นี่ของกุญแจคันนี้หน่อย นี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับรถคันนี้สวยนะ สวยเลยแหละ นะฮะภาษีไม่ขาดนะเดี๋ยวผมต่อให้ทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้นะครับ พร้อมโอนให้เลยคันนี้นะโอนเปลี่ยนชื่อให้เลย นี่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับข้างในภายในนะครับภายในสวยนะครับนี่นะครับ นะครับเพื่อนๆช่องแอร์อะไรทุกอย่างไม่มีแตกรายงานนะครับคือจอหน้าจงหน้าจอทุกอย่างโอเค นะครับด้านหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย อันนี้เปลี่ยนเบาะให้ใหม่เลยนะครับ รถไม่มีไม่ไม่พลิกคว่ำนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่วิ่งสามแสนเอ็ด อ่านี่สตาร์ทที่เดิมครับ ก็ถือว่าโอเคคันหนึ่งเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยรถนะครับ ก็ซอกก็ถือว่าโอเคนะครับทุกอย่างถือว่าใช้ได้นี่นะครับอมนะครับเพื่อนๆถือว่าโอเคนะครับรถสภาพถือว่าโอเค นะครับเกียร์เดิมนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เครื่องถือว่าโอเคนะไม่ไอนะครับเพื่อนๆถือว่าโอเคนะ นะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ แอร์เครื่องสะอาดนิ่งกิ๊บ เนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะคัสซีไม่ผุไม่ดามนะครับ คัสซีสวย อาจจะดับเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยภายในสวย ให้ดูหน่อยก็ได้นี่ ไม่มีล้มนะครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์การันตี นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แล้วได้เป็นแม็กขอบสิบห้านะเพื่อนๆอ่าผมจะขายในราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มันหายากแล้วรุ่นนี้สวยด้วยแล้วสวยด้วยครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับแอร์เย็นทุกอย่างโอเคหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทพร้อมโอน นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพร้อมราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับ นี่นะครับ พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้เลย ที่ว่าโอนเปลี่ยนชื่ออะไรคือผมตรวจรถไปแล้วที่บุรีรัมย์นะครับจะได้สะดวกสบายไปเลย หรือใครจะไปโอนเองก็ได้นะ ไม่มีปัญหาเลยโอนได้ทั่วไทยอยู่แล้วรถไม่มีปัญหา นี่นะครับ ถือว่าสวยนะถือว่าสวยถือว่าสวย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเพื่อนๆ ราคาเนี่ย ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งแหละว่ารถมันแพงช่วงนี้รถรถมันแพงจริงก็ต้องยอมรับแหละ แต่ก็ผมว่ารถคันนี้มันน่าใช้แล้วแหละนะฮะ ในราคานี้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะเครื่องมันได้เป็นเครื่องไดเรกเทอร์โบ นะครับผมทำสีเก็บงานทุกอย่างโอเคหมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ <laughs> ผมทำทุกอย่างรถพร้อมใช้หมดแล้วนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือใครที่อยากดูรถหรืออยากให้เรารีวิวตรงไหนเพิ่มเติมก็ บอกเราได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูใหม่ให้ให้ดูนะฮะอ่าเน้นย้ำนะครับ ทุกการซื้อขาย ทุกครั้งนะครับลูกค้าต้องได้รับการวิดีโอคอลจากทางร้านก่อนนะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์เพราะช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนาะ อ่า ก็ อ่าราคาขายหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับยังไงก็ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหกสามนะครับ ผมเป้บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ